ปึ๊บหนึ่ง ยังไงยังไง ศูนย์อย่านะ เขาศูนย์ เก้าหลัง สวย สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมขันขันเงินแสนคนเดิมเลย วันนี้ก็มากับทุน 950 บาทนะครับ ขาดอีก 50 บาทก็1,000แล้วนะ โอเค มาวันนี้ผมก็มาย้ำสูตรนะครับ มาย้ำสูตร จังหวะไพ่ Killer A นะครับ จังหวะไพ่ Killer A นะ โอเคมากับบาคาร่า A เลย ไม่เอาห้อง speed นะครับ เดี๋ยวดูกันไม่ทันนะ โอ้โห ปกติก็ดูไม่ทันอยู่แล้วนะแค่ค่าย SA นะ อ่ะ มา ในรอบแรกก็ลงไม่ทันนะครับ ผมไม่เป็นไรนะ อ่ะ ก็ลองดูเขาไพ่ไปก่อนนะ โอเค อันนี้เป็น 9 นะครับ ที่ชนะไปนะ 9 นะ แสดงว่าต่อไปต้องลง player นะครับผม เดี๋ยวจะลงน้อยๆก่อนนะครับ ที่ 100 บาทก่อนแล้วกัน วันนี้ก็มาย้ำ Killer A นะครับ ผมมาย้ำดูนะ ตอนนี้ก็ช่วงเวลาเที่ยงนะครับ ผมประมาณเที่ยงเลยนะ เที่ยง 40 นะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ เพราะว่าในสูตรบอก 8 โมงเช้าจนถึงเที่ยงนะ แล้วก็ 4 โมงจนถึงทุ่มหนึ่งนะ อ่ะ รอบแรกเป็นไง 1 ปึ๊บ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรนะ เสียไปก่อนนะครับ เดี๋ยวรอไปลุ้นที่หลังก็ได้ เพราะว่าตอนนี้ผมก็เล่นไม่ตรงเวลานะครับ ก็ลองเอาสูตรมาย้ำดูนะ มันก็จะมีตี 1ถึงตี 5 8 โมงถึงเที่ยง แล้วก็ 4 โมงถึงทุ่มหนึ่งนะครับ แล้วก็เวลาที่ไม่ควรเล่นเลยนะ อยู่ที่ 4 ทุ่มจนถึงเที่ยงคืนนะครับผม โอเคตามนั้นเลย มาไม้ที่ 2 200 บาทแล้วนะ แต้มเขาบอดนะครับ 0 นะ ของเรา 7 เอ้ยยังไง อุ้ยไม่ใช่สิ ไม่ใช่สิ อันนี้ลงผิดนะ ผมลงผิดสิ ผมลงที่ player วะตะกี้นะ แต้มเขาเฉย ยังไง เอาใหม่สิ เอาใหม่สิ ตอนนี้ก็กลับมาที่ banker แล้วนะครับ banker แล้วนะ เสียไป2ไม้นะ ไม่เป็นไรนะ เอาลองดู โอ้โห ไม้3นะครับผม ไม้3นะ ถูกไหม ไม่ว่ะ สวย ได้แล้วครับผม ได้แล้ว เสียแค่2ไม้ ถ้างั้นสรุปตอนนี้เสียแค่2ไม้นะ เสียแค่2ไม้ ยังโอเคอยู่นะครับกระสุนนะ กดนี่นะ ผมก็ลืมบอกนะครับว่ากดตรงนี้นะ จะดูแต้มที่ฝั่งไหนได้แต้มชนะไปนะครับผม ไม่สิล่าสุดได้แต้มอะไรดิ ต่อไปก็4นะครับผม4ลงที่ player นะรอดู เอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนโอ้โหลดแต้มกันเฉยนะครับลดแต้มกันเฉยนะ ไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้เสีย3ไม้นะครับแล้วก็ไม้6 6เนี่ย6แต้มเราจะไม่ลงนะครับ ไม่มีสูตรนะครับก็ไม่ลงนะไม่มีสูตรก็ไม่ลงนะ
Okay.
รอดูก่อนนะครับรอดูก่อน รอดูว่ามันจะออก6เหมือนเดิมไหมถ้า6เหมือนเดิมเราก็หยุดก่อนนะครับผมแล้วก็รอดูเขาไพ่เอาตอนนี้ banker ก็9แล้วนะครับ มีมา9อันแล้ว player เพิ่ง6นะ สวยแสดงว่า จะกลายเป็น5นะ5ลงที่ player นะครับผม5ลงที่ player นะโอเค มา ลุ้นกันนะจ๊ะ ยังไงเอ่ยยังไงเอ่ยก็มาดิก็มาดิอู้อู้นะ <laughs> อ่ะมา น่าจะเล่นห้อง speed นะครับผมช้าโคตรเลยนะโคตรช้านะ2เฮ้ย เขา0ว่ะ อย่านะ7สูงขนาดนี้ไม่มีอีกแล้วจ้ะ สวยงาม สวยงามครับผมเข้าสูตรเลยนะเข้าสูตรเลย ต่อไป7นะครับผม7ลงที่ banker นะครับผมจะ ดูนะผมจะดูจังหวะนะว่า ฝั่งไหนควรลงเยอะควรลงน้อยนะครับผมถ้าสมมุติว่าแบบผมจะลองใจดูก่อนนะครับจะลองใจสูตรดูก่อนก็คือ ฝั่งไหนผมไม่มั่นใจนะผมจะลงนิดเดียวนะส่วนฝั่งไหนผมมั่นใจผมลงตู้มเลยนะเห็นไหมครับอันนี้ผมลง200เนี่ยผมเสีย ผมก็จะไม่เสียดายไงครับเพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเข้าทุนผมอยู่นะ
Okay.
อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาจะใช้สูตรนะก็ต้องควรดูด้วยนะครับว่าจังหวะไหนควรลงจังหวะไหนไม่ควรลงนะครับ ไม่ใช่ว่าจะลงทุกไม้อันนี้ก็ไม่เอานะครับไม่ดีเลย ไม่ดีเลยนะแบบนั้น ได้ไม่คุ้มเสียนะครับถ้าทำอย่างนั้นนะ ต่อให้มีสูตรก็จริงก็ต้องคิดนะครับรอบคอบนะเห็นไหมผมลงที่2ผมก็ได้คืนมานะครับ ได้คืนมานะยิ่งกว่าได้คืนก็คือได้กำไรมาด้วยนะครับผม โอเคมาต่อไป8นะครับอันนี้ผมแบบ ผมว่าผมมั่นใจอ่ะ400 600เลยนะกันนะ ถ้าไม้ไหนผมมั่นใจผมเทเลยนะครับผมทำแบบนี้เลยใจจริงอยากเทหมดเลยนะครับกลัวมันเวอร์นะกลัวมันเวอร์ ถ้าเผื่อเสียขึ้นมาหน้าแตกขึ้นมาทำไงนะมาลุ้นกัน ปึ๊บ1ยังไงยังไง0อย่านะ เขา0 9หลัง สวย สวยครับผมสวยครับโอ้โหอีก9หลังโคตรเด่นนะ รออะไรครับพอแล้วพอแล้วเล่นทีละนิดนะครับจิตแจ่มใสนะถ้าไม่เสียก็แจ่มใสเรื่องปกตินะ ถ้าเสียก็จะหงุดหงิดหน่อยๆนะแจ๊ ยังไงก็ผมก็มาย้ำกับไพ่ Killer A นะครับจังหวะไพ่ Killer A นะพากันเอาไปใช้ได้นะตอนนี้ผมก็อยู่กับเว็บ 123bet.company นะ แล้วก็ 123onx นะครับผมหรือ 123onx นะ ตอนนี้ก็มีพวกโปรโมชั่นดีๆนะครับให้ติดตามนะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ